วันสุดท้ายที่ผมเที่ยวที่จังหวัดฉะเชิงเทรานั้น ตรงกับวันอาทิตย์ ซึ่งเป็นวันนมัสการพระเจ้าพอดี ผมเลยขอแวะไปที่วัดเซนต์แอนโทนีเพื่อไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา หรือที่ชาวคริสต์เรียกกันว่าพิธีมิสซา ก่อนที่ผมจะกลับพัทยาในวันนี้
จากการรีวิวประวัติและพาชมบรรยากาศภายนอกของวัดเซนต์แอนโทนีจากคลิปที่ผ่านมา วันนี้หลังจากเสร็จพิธีมิสซาบูชาขอบพระคุณ ผมก็เลยถ่ายคลิปบรรยากาศภายในวัดเซนต์แอนโทนีให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นอย่างไร ขอพระเจ้าอวยพร ผู้ชมทุกๆท่าน ที่ชมฉะเชิงเทรา VLOG พาชมโบราณสถานและวัดคาทอลิก จังหวัดฉะเชิงเทราขอบคุณครับ